สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องว่องปลายสู้ขู่สุคนครับผม มื้อนี้บ่พ่อก็บ่แม็กพักกินพี่น้อง มื้อนี้บ่แม็กได้ ซี่โครงผัดซอสพี่น้องโอ้ยมาแบบเปื่อยๆครับผมผัดมาแบบหืมอันนี้เอาไปต้มใส่หม้อแรงดันมาแล้วพี่น้องแล้วก็มาผัดใส่กระทะครับผมใส่ เครื่องซอสเนาะโอ้ย แดงใจวายเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องมาแซ่บๆนะบ่แม็กทางไกลทางไกลครับผม โอ้ ซี่โครงผัดซอสพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลยเบิ่งอายห้วนๆเด้ครับผม ลุยเลยกระดูก มาครับมามามา อู้ จังไงล่ะนี่ อืม อ๋อฮ้อน อืม อืม อ๋อฮ้อน โอ้แซ่บมากพี่น้อง เปื่อยแล้วก็ฉ่ำมากพี่น้องนะ ให้เบิ่งความเปื่อยครับ จังสีเลย จังสีครับผม โอ้ อืม อืม รสชาติออกหวานๆเด้อพี่น้องเด้อ หวานๆแซ่บขนาดเลย <coughs> มีความเผ็ดนิดนึง ร่อนกระดูกขนาดพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ <coughs> แซ่บแห้งครับ โอ้ยหลุดกระดูกพี่น้องเอ้ยนะ อืม อันนี้ <coughs> สองกิโลพี่น้อง เต็มถาดอันเนี้ยเลยมั้ย อืม อืม เชื่อครับเนาะ <laughs> เปื่อยอะไรพี่น้องนะ ว่าไม่ใช่เบิ้งครับ ความเปื่อยผม โอ้ <coughs> ชอบเต็มที่ขนาด <coughs> อืม เอ้ยเข้ากันดีครับพี่น้อย หอมหัวแดง <laughs> ลืมซื้อครับ เปื่อยครับ จังสี่เลยพี่น้องโอ้ โอ้ <coughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้หมอแม็กขอลากันไปก่อนครับผม ขออย่าไปกินต่อหลังไม้เนาะพี่น้องเนาะ เรารับให้เงินหมื่นเนาะตึงเงินแสนครับพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งซับมื้อนี้สวัสดีครับ